แฟนคลับพระราชินีจัดหนักจัดเต็ม ขยันทำแต่เรื่องโง่ๆ ส่วนคนเชื่อก็โง่ไม่แพ้กัน หลังจากที่มีการปล่อยข่าวออกมาว่าสถานเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ทั่วโลก จะต้องมีการร่วมลงนามถวายพรชัยมงคล 26 มกราคมของทุกปี วันคล้ายวันเกิดของพระสนมเอกสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ในโพสต์ต่อมา เป็นพลโทเมื่อไหร่กันเนี่ย ไหนราชกิจจา หรือว่าทำวิธีเดียวกันกับที่เรียกแม่ว่าเป็นคุณหญิง ทั้งที่ไม่มีราชกิจจานุเบกษา และเอาออกข่าววังประหนึ่งว่าเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ จนขี้กลากจะกินหัว เพื่อกดดันในหลวง ต้องออกราชกิจจานุเบกษาแต่งตั้ง เพื่อไม่ให้คนคลางแคลงใจ เอาแบบนั้นใช่ไหม กล้าที่จะกดดันบังคับในหลวงต้องทำตามใจขนาดนั้นเลย เหมือนตอนที่อยากได้ตำแหน่งควีน เขาไม่ให้ก็ใช้วิธีในการปั่นป่วน กรีดร้องเหมือนกับเด็กที่อยากได้ของเล่น จนเขาต้องเลื่อนเวลาในการทำพระราชพิธี จะทำแบบนี้อีกใช่ไหม อายุ 40 แล้วนะ แก่แล้วนะ สมองยังคิดอะไรไม่ได้อีกหรอ ถ้าเขาไม่ให้ยศจะทำไง ปั่นป่วนไปเรื่อยๆ กรีดร้องโหยหวน ชักดิ้นชักงอเหมือนที่เคยทำอย่างนั้นหรอ นี่อะนะ คนทำงานศาสนา น่าสมเพชเวทนา ความโลภกิเลสตัณหา ราคะไม่มีที่สิ้นสุด หลังจากที่ทางแฟนคลับของเจ้าคุณพระก็ได้มีการปล่อยข่าวออกมาว่าในวันที่ 23 มกราคม คุณหญิงปราณีอุ่นพรหมได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรักษาผู้ป่วยฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ในอุปถัมภ์ของสมเด็จพระมหาธีราจารย์ มีการเปิดโรงทาน มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ประชาชน เนื่องในวันคล้ายวันเกิด 26 มกราคม 2568 โดยใช้คำนำหน้าว่าพลโทหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ณ วัดสุทธาราม อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน ตามที่เคยได้มีรูปภาพของการแต่งกายของเจ้าคุณพระออกมาเนาะ ซึ่งเราก็อ่านจากอินทนู เขาเรียกอินทนูไหมเอ่ย ดูแล้วน่าจะอยู่ในตำแหน่งของพลโทหญิง แต่ก็ยังไม่ได้มีการประกาศ ดังนั้นทางแฟนคลับของพระราชินีสุทิดาจึงไม่พอใจที่มีการเรียกขานกันไปก่อนหน้านั้น เพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรต่อกรณีนี้ และเพื่อนๆคิดว่าปัจจุบันนี้เจ้าคุณพระมีคำนำหน้าหรือว่ามียศทางทหารคืออะไรกันแน่